ครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่ตำบลโป่งแยงนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากที่เราไปถ่ายทำสตรอเบอรี่นะครับก็มี คุณเสกสรรบอกว่าที่นี่เรามีคนที่ใช้ pro-1 กับยอดมะระหวานอยู่นะครับก็ถึงพามาเที่ยวชมของพี่นี่เจ้าของสวนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ของพี่ชื่ออะไรครับ
ภัทรวดีแก้วสุวรรณเจ้า
ภัทราวดีแก้วสุวรรณของพี่เนี่ยปลูกยอดมะระหวาน
อยู่ เจ้า
ที่นี่เรียกภาษาเมืองเรียกอะไร
บะเขือเครือเจ้า
มะเขือเครือ
บะเขือเครือ
ก่อนหน้านั้นทำไมถึงมีโอกาสได้ใช้ไอตัว pro-1 เพราะอะไร
ตอนก่อนหน้านั้นมันบ่ค่อยดีเจ้าแล้วก็พอดีคุณเสกสรรเปิ้นก็มาแนะนำนะคะมาแนะนำให้ใจ pro-1 นี้
ตอนแรกเชื่อก่อน
ตอนนั้นมันโทรมเจ้าบ่เชื่อ
ตอนนั้นเชื่อไหมว่าจะฉีดแล้วมันจะดี
ยังบ่เชื่อแต่เจ้า
แต่อยากจะลอง
เจ้าอยากจะลองพอลองแล้วก็มันก็ดีแต่ยอดมัน
ฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไปเตื้อหนึ่งเจ้า
ครั้งเดียว
เจ้า
นะครับก่อนหน้านั้นโทรมๆแบบนี้เลยเหรอ
เจ้ามันโทรมเหลือนี้ก่อนเจ้า
โทรมกว่านี้อีก
โทรมกว่านี้ก่อนเจ้า
นะครับหลังจากฉีดไปนี่อันนี้ได้กี่วันนี่รู้สึกแตกขึ้นมายอดอวบแตกใหญ่
สักอาทิตย์เดียวบ่ได้เจ้า
อาทิตย์เดียวเนี่ยนะ
เจ้ายอดมันปุ้งค่ะอวบใหญ่ขนาด
ยอดพุ่งอวบใหญ่แล้วรู้สึกจะมีข้อมีดอกด้วย
เจ้ามันปุ้งค่ะ
มันพุ่ง
ยอดมันปุ้งดีขนาดเจ้า
เนี่ยมีออกดอกด้วย
เจ้า
อย่างนี้นะครับ
ยอดปุ้ง
แต่รู้สึกว่าสภาพเก่าเนี่ยนะครับตามต้นเนี่ยมันแตกมันปลิ หมดแล้วนะครับถึงแตกใหม่ก็จริงแต่ว่าเนื่องจากอันนี้ยังมีโรคอยู่ นะครับตระกูลของฟิวซาเรียมเข้ากินจากข้อที่ปริแตก
อ๋อ เจ้า
ยังมีเชื้ออยู่นะเดี๋ยวผมจะให้ยาแก้ไว้นะครับซึ่งจะรักษาโรคอาการในต้นนี้
เจ้า เจ้า
นะครับอันนี้เราจะใช้เบสชอย นะครับฉีดบวกกับ pro-1 เนี่ยฉีดเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้เอาโปรฟอสบวกกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาฉีดลงโคนไว้นะครับต่อไปอาการนี้ที่ใบหงิกกูดอย่างนี้จะหาย
อ๋อ ค่ะ เจ้า เจ้า จะหายที่มันเป็นลายๆนี่ตัวกระเจ้า
นี่แหละครับอันนี้คือโรคในต้นเรียกว่าตระกูลของฟิวซาเรียม
อ๋อ
นะเกิดจากเชื้อในดินเข้าต้นถ้าบางคนไปคิดว่าเป็นเชื้อราแล้วฉีดยากันราตัวนี้ไม่หายนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะรักษาให้นี่รู้สึกอันนี้เก็บไว้ทำพันธุ์เหรอครับ
โรคในต้นนี่กะ เจ้าเก็บไว้ทำเป็นเจือเจ้า
อ๋อที่นี่ไว้ทำเป็นเชื้อไว้ทำ
ทำเป็นเจือเป็นพัน
ขายเป็นกล้าพันธุ์
เป็นก้าพันเจ้า
อันนี้ที่หมักไว้ก็เพื่อรอให้รากมันเปิด
เจ้า
ใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปขายเห็นไหมอาการอย่างนี้เนี่ยบิดเบี้ยวเพราะอะไรเพราะนี่คือโรคที่ติดเชื้อจากอาการที่ใบด่างตัวนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่เสียหายตัวนี้ก็เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีจะให้ฟื้นทั้งหมดเนี่ยไม่ให้เกิดอาการใบด่างแบบนี้นะครับก็ต้องแก้
อ๋อเพราะมันเป็นเชื้อโรค
มองเห็นดาวดวงนั้น นอกหน้าต่างห้องฉันเคียงคู่
อาการนี้เกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมซึ่งเกิดจากต้นแม่เก่าติดเชื้อมานะครับถ้าเป็นลูกที่ติดเชื้อมาตั้งแต่ต้นนะเวลามาเลี้ยงไปเริ่มกิ่งแก่ก็จะเกิดการปริร่อนแม้กระทั่งยอดที่ออกมามีอาการหงิกเนี่ยอาการปริแตกของกิ่งนะครับไม่สามารถลำเลียงยอดมาได้เชื้อเข้าใบก็จะเกิดอาการกูดหงิกยอดเลื้อยไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นจากอาการนี้เราจะแก้ก็ต้องตัดนะครับแล้วก็ฉีดใหม่แต่ก็ต้องกำจัดเชื้อในต้นแล้วก็กำจัดเชื้อทางพื้น ถึงจะหายการกำจัดเชื้อในต้นนะครับถ้าเชื้อลักษณะแบบนี้ถ้าจะเอาแบบทางด่วนใช้ตระกูลเคมี นะครับแต่ถ้าเราคิดว่าจะเอาแบบช้าหน่อยได้ก็ใช้ตัวเบสชอยถ้าใช้เคมีก็ใช้ตระกูลเขาเรียกว่า ยาตัวนึงเรียกว่าเทเลคอร์ซูเปอร์เอ็ก อันนี้จะกำจัดเชื้อในต้นนะครับจะรักษาตัวนี้ได้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นใช้เบสชอยจะปลอดภัยกว่าบวกกับโปรฟอสจะทำให้เปลือกเนี่ยแข็ง ลดอาการปริ นะครับแล้วเชื้อก็จะเข้าในต้นถ้าฉีดบน1บน2ตัดปุ๊บแตกใหม่นะถ้ารักษาเชื้อในต้นจะไม่มีอาการแบบนี้ นะก็จะใบก็จะไม่มีก็จะเกิดการเปิดโครงสร้างใหม่แต่ทางดินนะครับเนื่องจากเชื้อตัวนี้มาจากทางพื้น นะเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มาบวกกับโปรฟอสฉีด อาการนี้จะหายอย่างถาวรแล้วปีต่อไปยังปลูกได้โดยไม่ต้องย้ายที่ปลูก นะครับ
ปีต่อไปก็ปลูกได้
ไม่งั้นส่วนใหญ่จะเจอไปปลูกมาก็ไม่คุ้มอย่างนี้ก็ต้องรีบตัด ใช่ไหมฮะ
หนักที่สุดก็คือใบลาย
เนี่ยอาการใบด่างใบลาย
โรคใบลายเพราะแก้ถ้าแก้โรคใบลายได้ก็สุดยอดแล้วเนี่ย
แก้มันก็ต้องแก้จริงๆนั่นแหละการเตรียมพื้นฐานการปลูกตั้งแต่เบื้องต้น นะครับเพราะอะไรเพราะว่ากล้าที่เอามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกล้าที่ติดเชื้อ
ติดเชื้อ
เป็นกล้า
กล้าที่ติดเชื้อ
เนี่ยเป็นกล้าที่ติดเชื้อมาเนี่ยอย่างลักษณะที่มีอาการใบด่างอย่างเงี้ยพอมีลูกเนี่ยมีลูกก็จะเกิดอาการอย่างนี้ เนี่ยนะ
อ๋อมันติดเชื้อตั้งแต่ลูก
มันติดเชื้อมาตั้งแต่ลูกพอออกมายอดมาเนี่ยมันก็ติดเชื้อมาเห็นไหมครับ เนี่ยอาการที่มีเสร็จปุ๊บพอเอาไปปลูกปุ๊บ มันขึ้นเป็นยอดก็จะเกิดอาการปริแตกแบบลักษณะอย่างนี้ เนี่ยอาการปริแตกของต้นเพราะเชื้อเข้าต้นออกมาปั๊บเนี่ยเป็นลักษณะนี้ นะฮะเลี้ยงไปเลี้ยงไปก็เนี่ยเห็นไหมปริแตกกลางลำต้น นะออกยอดออกมาก็จะเป็นอาการหงิกเนี่ย นะฮะเนี่ยอาการหงิกนี่คือเชื้อที่กิน นะฮะซึ่งบางคนก็คิดว่าเชื้อราฉีดแต่เชื้อราอย่างเดียวไม่หายนี่ต้องรักษาโรคในต้น
ต้องรักษาโรคในต้น
นะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาต้องรักษาอย่างถาวรก็ต้องรักษาพื้นปรับพื้นดินในด้วยในตัว เนาะ
อย่างนี้ก็
จะปลูกเอายอดเนี่ยนะฮะเอาpro-1
ค่ะ
pro-2บวกกับ เบสชอยฉีดเลย
เบอร์หนึ่ง
มันก็จะรักษาโรคในนี้ด้วยตั้งแต่โรค
แล้วลงก็หลุมด้วยไอ ตัวโปรฟอส
โปรฟอสใช่ลองก็หลุมในโปรฟอสแล้วก็ใช้ไตรโคเดอร์มาก็จะช่วยได้ โอเคแล้วเดี๋ยวเอาไว้เราคงจะ มาติดตามใหม่
จะถามพี่เขามั่นใจไหมเจ้าของสวนว่ามั่นใจตัวนี้ขนาดไหนตอนแรกเขายังไม่กล้าใช้เพราะว่าราคาเราไม่ใช่ถูกแล้วก็ไม่แพงเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ตอนนี้เขากล้าที่จะใช้
ของพี่ หลังจากใช้ไปครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมีความรู้สึกมั่นใจใน pro-1 ไหม
มั่นใจเจ้า
ว่าเห็นทันตาเลยใช่ไหม
มั่นใจเพราะว่าอันมันหันกับตาเจ้า
นั่นเหรอ
ฉีดแล้วมันพุ่งเร็ว
พุ่งเร็ว
ยอดมันพุ่งเร็วเจ้า
แต่นี่ห้ามฉีดบ่อยนะครับฉีดแค่เดือนละครั้งหรือว่า 3 อาทิตย์1
ค่ะ อ๋อ
ครั้งแค่นั้นอย่าฉีดบ่อยนะถ้าอย่างนี้ถ้าฉีด3
เจ้า
อาทิตย์1 ครั้งคิดว่าแพงไหม
มันก็บ่แพงแล้วเจ้า
ไม่แพงเนาะ
บ่แพงเนาะ
บ่แพงเจ้า
แล้ว แล้ว
คุ้มค่า
คุ้มอยู่คุ้ม
สู้ตัวเก่าปี้ได้เนาะ
สู้ได้เจ้าอันเก่ามันมีท้องตลาดเขาจะมีขายหรอ
ได้สบายเลย <laughs>
<laughs> คุณสันเพิ่นมาแนะนำเจ้า
อย่างนี้ดีใจไหม
ดีใจเจ้า
นะฮะอยากจะแนะนำให้เกษตรกรคนอื่นใช้ไหม
แนะนำเจ้าแนะนำเจ้า
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ภัทรวดีนะครับเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
จะแก้ให้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาติดตามอาการอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้คลินิกเกษตร
เจ้า
pro-1 ก็เดี๋ยวก็ต้องไปสวนอื่นต่อนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ